สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบกับพ่อแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ตำเล็บมือนาง
สวัสดีจ้า
ใส่แมงกะพรุนจ้ะพี่น้องจ้าโรยสตอ แต่ผักขามาพร้อมพี่น้องค่ะชะอมจ้ะมะระสามลูกพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนำกันพี่น้องจ้า
มาจ้ะพี่น้องจ้า
ให้แม่กินก่อน
เฮ้ย อ่ะแมงกะพรุนด้วยจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยฟ้าห้องพี่น้องจ้า
อุ้ยฝ่าห้อง
มาจ้ะ
อืม แบบ ชะอม
ทำยังไง
อืม ไปต่อ อืม
ปีตากันจ้ะเนาะ
อันนี้กินมันแซ่บจ้ะ อืมก่อนก่อน
เอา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  มันตูดบ่ให้ถามเนี่ย เก่งจัง
โอ้ยจากมันตูดมาตูดมันอยู่พ่อปะเนี่ย เดี๋ยวมาลามาสามหน่วยด้วยค่ะ อืม
กินเยอะๆเต็มปากเต็มคำ
อ้าวมันคืออวบๆใหญ่ๆพี่น้องเลย อวบใหญ่คักว่ะ
โอ้ กระถางตกแล้วพี่น้อง นกเขา มากินเขา
แมงกะพรุน
สุดนี้ก็ต่อ บ่ถึงยา อืมต้มมาเลย มันผลมากจ้ะ เอาคือตกเดียว
หืม ว่ากินง่ายก็ไปง่าย
หืม
ว่าตีน
จ้ะ เหยียดขา
มันจะเห็นไหมน้อง
ปวดขาเลยจ้ะ เหยียดขาปวด อืม
แซ่บบ่ ต่อ มื้อนั้นเอามาเค็มเนาะ
จ้ะ
แซ่บว่าได้จืดแมงกะพรุน
มื้อนี้บ่เค็มจ้ะเสีย อืมอืมเพื่อน
อ๋อ เนาะ ว่า
อืม
อืม
อร่อยสุดๆ ตอนนี้พวกเรานี่
ว่าพี่น้องบ่เห็น
หาตัว เผ็ดเผ็ด
เอาพริกก่อนอยู่ใต้มัน เห็นกับว่าอยู่ที่ไปใส่ เอาจะเล็บตีน อัน เล็บมือนางโซ พี่อยู่ข้างล่างพี่น้อง อืม
อืม เผ็ดคักเลยพี่น้องดูพี่เลยจ้ะ อืม อืมไม่ชัวร์แม่
บ่
อืม
ดูดเอาดูด
โอ้ยเจียนกินเลย
โอ้เออ พูด เสียเฮ็ดงานไม่ใช่ไปเฮ็ดงานเดียวอยู่เปลี่ยนก่อน ย้ายเสียจะเป็นอย่างมา เสร็จหนา
อืม โอ้ย เผ็ด
ไปกับเช้าถึงแล้วจ้า ดูว่าไป
เผ็ดคักงามจ้ะ มันก็เสียบเนาะ
เอาตำแซ่บไปดีไหม
ทั้งเผ็ดทั้งเสียบ
งานบางคนคน มามือง่ายสิบมองก็บ่ได้ซี
บางมือง่ายว่าซั่นติสิบมุม มุมนั้นมุมนี้อยู่ โอ้ยเผ็ดแฮง มือเพียนเราสูงจ้ะเบิ่งเรากิน เอาไป
ก็เลยมักย่องไปนั่นเด้อ ไปเลยจ้าพี่น้องนะสุดเหนื่อยแล้วจ้าย่านหรอปะจ้า
ทางออกพี่น้องไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันใหม่นะจ้า